ดีใจมากเลยที่ทุกคนยังจำกันได้นะครับเพลงชื่อว่าเพลง ไม่ยอมนะครับไม่ยอม อะไรนะฮะ เดี๋ยวก่อน ขอเดินออกมาอีกรอบได้ไหม เขินมากเลยเว้ย ขออีกรอบนะขอร้องขอร้องขออีกรอบ แล้วพอเดินมาปุ๊บกรี๊ดเลยนะครับโอเคนะ พร้อมนะครับหนึ่งสองสามมา เมื่อกี้สะดุดสายไฟเฉยเลย เขินเลยไม่เห็นโอเค ขอบคุณนะครับแม่ ขอบคุณ เพลงที่จบไปนะครับชื่อเพลงว่าไม่ยอมนะครับเดี๋ยวขอแนะนำตัวอีกสักหนึ่งรอบนะครับสวัสดีครับก้าวหน้าครับผมสวัสดีครับ เพลงที่จบไปมีชื่อว่าไม่ยอมนะครับก็เป็นเพลงของก้าวเองนะครับเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง TharnType The Series นะครับ เมื่อกี้น่ารักมากร้องตามกันได้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆที่ยังจำกันได้นะครับขอบคุณที่ ที่ร้องตามกันขอร้องสดๆอีกสักรอบได้ไหมนะ ขอแบบดังๆเลยนะครับเดี๋ยวขออัดขออัดคลิปไว้ด้วยนะ มา ร้องพร้อมกันนะครับ พร้อมนะครับ one two three ฉันไม่ยอมให้เธอ จะนานแค่ไหนก็ตาม จะไม่ยอมให้ใครได้รักเธอเลยใช่ไหม โอ้ สุดยอดครับ เอาหลุดหลุดอีกแล้ว ยังไงวันนี้วันนี้ก้าวก็ มาร้องหลายเพลงหน่อยนะ นะ เอ่อเพลงเพลงแรกจบไปแล้วนะเพลงต่อไปเป็นเพลงของน้องสาวก้าวเองเป็นเพลงของมีน่าเพลงเพลงของมีน่านะครับเอ่อ produce โดยพี่ดิวอารมณ์เพลงครับมาไปฟังกันเลยครับกับเพลงที่มีชื่อว่ามอร์ฟีนครับ